ตอนนี้เขาก็เดินทางออกจากเซโนแล้วนะครับ สีเขาสวรรณเขตนะครับก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับ ออกจากเซโนมาไกลเติบแล้วนะครับกำลังสิมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง สะหวันนะเขตนะครับ หรือว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เดี๋ยวผมสิพาแวะชมเมืองตลาด อีหยังอีกนั่นก็เดี๋ยวค่อยติดตามไปนะครับ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางผมไปเรื่อยๆนะครับ หลังปีใหม่นะครับก็สิมาใหม่อีกนะครับ หลังจากกลับไปพักปีใหม่ก่อนนะครับ เดินทางมา รีวิวภาพบรรยากาศทางสปป.ลาวให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาได้เบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงตลาดหลักแปดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขาไปชมตลาดหลักแปดนะครับนี่ครับนี่ครับตลาดหลักแปดนะครับ ทางสิเขาสะหวันนะเขตนะครับนี่ครับ ออกจากสะหวันนะเขตมาแปดกิโลนะครับเพิ่นเลยเอิ้นตลาดหลักแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับมี ร้านค้าสินค้า ครับ นี่ พอสมควรนะครับ ครับอ่าย่างชมเมืองนะครับ ตลาดหลักแปดนะครับ นะครับ บรรยากาศทางนอกนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง สิสร้างใหม่นะครับกำลังสิสร้างโครงสร้างตลาดนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็มีสินค้าหลายอันหลายอย่างนะครับ นะครับ บรรยากาศของตลาดหลักแปดนะครับ เมืองสะหวันนะเขตนะครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ มาเที่ยวมาชมได้นะครับมาหาซื้อได้นะครับ สินค้า ออกจากสะหวันนะเขตมาประมาณแปดกิโลนะครับ กที่พ่อนะครับ มีทั้งร้านส้มตำก็มีนะครับ ร้านขายไข่ก็มีนะครับผู้สาวขายไข่ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆโอ้ยน้องหยังน้องขายไข่คือผู้งามเลยเนาะนี่เนาะ
ซอยแน่
น้องหยังนี่
น้องลินดา
น้องลินดาลูกสาวบ่
โดยลูกสาว
โอ้ลูกสาวกับแม่บ่เอ้ยกับน้องบัดนี่ <laughs> พ่อๆกันนะรถงามคือกันเอ้า ขายดีๆเด้อน้องลินดาเด้อ อ่าตลาดหลักแปดเนาะนี่เนาะ
โดยตลาดหลักแปด
ครับผมมาทางนี้ก็ข้าวสาร การฟ้อยมีนะครับก้อยฟ้าน <laughs> หม้อข้าวไหมวยเตาเต๋อมีนะครับ พายางชมนะครับ ตลาดหลักแปดนะครับส่วนมากก็จะเป็น สินค้าประเภทเสื้อผ้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาแล้วก็เลยรีวิวให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งกันนะครับ ทางเขาเดี๋ยวเป็นการร้านขายทอดกล้วยกล้วยทอด <laughs> มาได้นะครับทางเขาตลาดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตลาดหลักแปดนะครับ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
มาแต่ใช่เนาะ
มาตั้งแต่สกลนครหมดแล้วครับเป็นจังได๋ยายขายไข่บ่
โอ้ เออไข่ไข่นี่แหละ
หมานอยู่บ่
มันอยู่มันอยู่
โอ้เอาให้สุกๆมันหมานเด้อ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ปีใหม่นี่ขอให้มีแต่โชคเด้อ
อ่าอ่าอ่านี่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 พวกคนนี้นี่นี่สามพันนี่
เอา ครับ มีสาวพันเนาะครับไข่เป็ดนะครับเอามาเด้อตลาดหลักแปดผู้ใดมาเที่ยวกับมาแวะซื้อน้ำอายเพิ่นได้นี่ครับเพิ่นขายไข่นี่ครับ นี่อยู่ตลาดหลักแปดเอา เอาโชคมันหมานได้
ไปรถไปรถพวกห้าบาท
อ่า พี่เสียนหมูเนาะ
สิ้นหมูสิ้นงัว
<laughs> เสียนหมูเสียนงัวนี่นะครับ ตลาดหลักแปดเฮา จะเป็นอาหารทางการเกษตรก็หลายนะครับนี่ครับ นี่ครับ มาได้นะครับทางแม่ค้าทั้งมีเพิ่นก็คอยต้อนรับอยู่ตลอดนะครับ มะกล้วยแล้วกำลังสุกงามพอดีนะครับเหลืองอ้อยห้อยนะครับงามคือผู้ขายล่ะ
กล้วยใหม่ๆสดๆเด้อ
ใหม่ๆสดๆใหม่สดทุกวันนะครับเก่าเนี่ยแต่แม่ค้าเนี่ยแหละผู้เก่าขายอยู่นี่
แม่นความ
แม่ค้าก็ไม่บ่ <laughs> ยาบัดหัวอีกขายอยู่ซุมืออยู่ก็สิว่าไม่เถอะ
ไม่ค่ะก็ไม่ค่ะ
แต่ว่าสิน
ไม่ค่ะก็ยังโสด
แม่ค้าเก่านั่นแหละแต่ว่าสินค้านี่ไม่ตลอดอ่า
บักบัวก็ใหม่เด้อนี่
อ่า มาได้เด้ออยู่ตลาดหลักแปดนะครับ แห่งสวรรณเขตเฮา เมืองไกรสอนพรหมวิหารเฮานี่แหละครับ อ่าสินค้ามีมากมาย อาหารทางการเกษตรละส่วนมากนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อแห้งหนังแห้งหนังแห้งเนื้อแห้งหน้าทั้งนี้ปลาแห้งได้นะครับคุณนะ แผ่นเป็นแผ่นแผ่นละจักพันละแม่ค้า
ตัวละเศร้าพัน
แผ่นละเศร้าพัน แผ่นละเศร้าพันนี่มันตกแผ่นละ
ตัวนี้สิบพัน
สิบพันอันนี้เศร้าพัน เศร้าพัน
เศร้าพันสี่สิบบาท
ประมาณสามสิบกว่าบาทครับตีเมืองไทย ครับ อ่ะ มาได้เด้อทางนี้เด้อตลาดหลักแปดนะครับ เดี๋ยว สิ้นหมูก็ได้เด้อพุ่นทั้งแม่ค้าผู้จบผู้งามเพิ่นขายเนื้อหมูโอ้ยแต่สวรรค์เนื้อหมูแล้วก็งามผู้ขายก็งามเอ้าไอ้โชคๆกันมาเด้อแม่ค้าเอ้ยปีใหม่นี่ ครับผม อาหารทางการเกษตรนะครับ ทางนี้ก็เป็นประเภทปลา <laughs> ปลา กินยังล่ะผู้สาว
หมูปิ้ง
อาหารเที่ยงบ่
แม่นอาหารเช้า
น้องหยังน้อเนี่ยน้องคือผู้จบผู้งามแท้ ฮะ ถามแน่
เดี๋ยวรุ่น
ฮะ
เดี๋ยวรุ่น
เจรุ่น โอ้เป็นเจเหรอเว้ยมันเป็นหน่อยเป็นเจแล้วเนี่ยปลาทูเราเด้อ
บ่มีปลาหนังบอก
เสียเนี่ยเดี๋ยวแต่ปลาทูเรา
มีแต่ปลาเก็ต
ปลาทูเราหันบ่ย่างจักโตเท่านั้นตายไปแล้ว
แม่น
แต่ว่าปลานิลเราย่างแน่นอนครับอยู่ นี่ครับ
ปลาทูตายเด้อ
ปลาทูตายเบิดแต่กระแสปลาทูเรา ปลาดุกย่าง เอ้าถ้าพี่ก็หันหน้าใส่เสาพักกันกินข้าว <laughs> เป็นตาแซ่บแต่เอ้า เออเป็นค้าขายปลาก็หิวข้าวแล้วเที่ยงแล้ว เอ้า แต่ทั้งนี้เพิ่นบ่ทันหิวดอกคือเพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่งตาเพิ่นอยู่เพื่อค้าขายปลา กะ
มาถ่ายเอาคนงามนี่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 
ใช่คันว่าคนงามอยากถ่ายได้เด้
ปิดหน้าเนี่ยคนงามก็นุ่งเสื้อทั้งหน้าทั้งหลัง
ผู้ นุ่งเสื้อบ่ถึงทางบ่
เออ
ผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาว
แล่นหนีมาหันจะเห็นหน้าเล่าแท้เราบ่รีมา สาวหยังชื่อหยัง
ซื้อนี่
โอ้ยผู้เจ้าผู้งามปานนี้เป็นจังได๋บ่ทันได้มี
ซื้อซอยเด้อ
ฮะ
ซื้อซอยเด้อวะ
เอออยากโอ้ยโทษเด้ออยากซื้อซอยอยู่แต่ว่าผมบ่ อยู่เฮือนพักกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขนาด ทางปีใหม่แล้วสิมาอีกอยู่สิมา
โดย
ใส่บริการสาวนี่
มาอุดหนุนไปเด้อหันนี้เด้ออย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อวะ
ว่าซื้อซื้อหยังก่อนล่ะลืม
ซื้อนี่
สาวนี่นะครับ เอ้า ให้โชคมันหมานเด้อ ปีใหม่ให้มีแต่โชค นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ ตลาด หลักแปดนะครับ ตลาดหลักแปดก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ นะครับผู้คนก็มากมายพอสมควรนะครับ นะครับ บรรยากาศตลาดหลักแปดนะครับ เอาทั้งพี่เราก็บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือล่ะแม่ค้าก็ได้ <laughs> ไล่แมงวัน <laughs> เอาให้ขายได้ดีแม่ค้าให้โชคให้หมาน ปีใหม่ให้มีแต่โชคเด้อ สุขุทุกคน <laughs> โชคคู่มือติ ยังนี่ไปยังกิน เฝอบ่กินข้าวบ่ เนาะเที่ยงละหิวเนาะแม่เนาะ เอา ซึกหัวเข่าได้เนาะ อ่าทั้งพี่กะ แม่ค้าเพิ่นกำลัง หาหม่องว่างหัวผักบัวเราอยู่
เออย่างพี่ยังบ่มาซื้อซอยอยู่
อ่ะ ยังมีมาซื้อซอยอ่ะผมบ่ ผมผมบ่ได้อยู่นี่นะผมผมมาแต่ฟังพุ่นครับนี่ทั้งนี้แม่ค้าขายข้าว นี่ครับมีทุกราคาเด้อสองหมื่นสองก็มีเป็นโลบ่ครับโลละสองหมื่นสองนี่สองหมื่นสามนี่ เอามาได้นะครับอยู่ตลาดหลักแปดเราเออแม่ค้าเรานั่งขายแบบสบายขนาดทั้งเบิ่ง YouTube เบิ่งคลิปเลี้ยวไปพร้อมเราก็ได้ เอา ขอให้มันหมานเด้อแม่ค้าเด้อปีใหม่นี่ขอให้มีแต่โชคๆเด้อ
มาซื้อซอยจากมา
<laughs> อยากซื้อซอยอยู่หมด ผมพักอยังเฮือนพักกันนะ
เออ
รีวิวทั้งนี้กัน ทั้งนี้เป็นร้านขายอย่างขายอาหารตามสั่งบ่
ใช่ข้าวเปียก
ข้าวเปียกขายเฝอบ่ครับ อ๋อทั้งพี่ครับผู้สาวสองคนเพิ่นมากินเฝอบ่ <laughs> มากินเฝอบ่หรือมากินอหย่างผู้สาวสองคน โอ้มันขายอันนี้ โอ้นึกว่ามันมากิน เฝอเนี่ย ขายทั้งสองคนบ่ หรือเจ้าขาย ผู้นี้ขาย แสดงว่าเจ้ามันเป็นหมู่มานั่งเบิ่งน้ำเพิ่นซื่อมันบ่ โอ้นี่นะผู้นี้ผู้ขายนะลูกค้ามาพอดี น้องหยังนี่
อ้อมแอม
ว่าโอ้ผู้เจ็บผู้งามนะ เป็นหมู่กันติ
แม่นเหมือนกัน
โอ้เรียนจบแล้วบ่ มเจ็ดแล้ว อยู่ในสวรรค์เนี่ยนี่บ่ โอ้ คือว่ามาขายน้ำเหล้าเฮี้ยงกับเหล้าซะเจ้านะ
มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
โอ้เพิ่นมีธุรกิจแล้วโอ้ยเพิ่นบ่มาขายดอกขนมติโอ้ยเพิ่นมีธุรกิจแล้วซั่นนะ
เอาก็มามาเลยก็แหกมาแล้วเนาะ
เจ้าของบ้านผัก
พู้นน่ะเป็นเจ้าของเรือนพักพุ่นอยู่แถวใด อยู่แถวใดวะผมมาหาหนาผมสิไปพักนำ
แล้วหลักเจ็ดนี่แดง
หึ
แล้วหลักเจ็ดเท่านี่แหละ
แถวหลักเจ็ดนี่บ่
แม่น
ครับผมมาถามมาแต่ฟังพุ่นล่ะผมกลับมาเรื่อยนะ มาถ่ายรีวิวถ่าย YouTube แล้วก็หาห้องยามมื้อแลงก็ต้องหาเรือนพักห้องพักนะ
เต็มเลยที่ของผักเจ้า
เออ ห่วยว่าสิกลับมื้อนี้สิบ่กลับสิว่าไปพักห้องพักแล้วบ่ห้องพักหยังชื่อห้องพักเจ้า
มันเต็มแล้วอันนี้มันเป็นห้องสาวมันเป็นห้องฝาก
โอ้เป็นห้องเช่าแบบอยู่เป็นเดือนนะบ่
แม่
โอ้บ่ได้แล้วซั่นนะ ผมบ่ผมผมพักเป็นคืนเป็นคืน เออพักหม้องละคืนละคืนไปนะไปเมืองนั้นเมืองนี้ไป อันนี้สาวหยังสาวผู้ขายขนมนี่
สาวฟ้า
ฮะ
สาวฟ้าสาวฟ้า
ฟ้า <laughs> ฟ้าเอ้ยเออเป็นจังไดสาวฟ้าขายดีบ่คุมื้อนี้ พอได้
พอได้อยู่
พอได้ขายอยู่เนาะ อืมน้องฟ้านะครับเด้อสำหรับหนุ่มไทยผู้ใดเห็นแล้วคอมเมนต์มาแน่ในใต้คลิปว่าน้องฟ้า
โอ้
กับน้องหยังก็
น้องแอม
น้องแอม น้องฟ้าน้องแอมนะครับนี่ครับสองคนนี่เป็นหมู่เป็นหมู่กันนะครับ อ่าเป็นจบเป็นงามทั้งสองคนนั่นล่ะ อ่ะ น้องฟ้าก็อยู่ในสวรรค์นี่บ่ อ๋อครับครับ เอา นี่แหละครับน้องฟ้าเมืองสวรรค์เขตเด้อผู้ใดมากอะมาอุดหนุนขนมเพิ่นได้ครับนี่ครับอยู่ตลาดหลักแปดนะครับเพิ่นขายขนมอยู่นี่ละนี่ นี่
ไปรีวิวขนมกับแม่
ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับร้านทองร้านขายทองขายสร้อยขายแหวนนี่ละ อ่ะขอบใจหลายเลยน้องฟ้าเด้ออ่ะสิเดินทางกลับละอ่ะบ๊ายบายให้แน่บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมนี่ครับน้องฟ้านะครับน้องแอมบ่ นี่ครับ ฮาน เอ แอล ฮานหยิบเครื่องนาง อารุณ คือสิอ่านถืออยู่ดอกคือเนาะบ่ผิดดอกคือ <laughs> นี่ครับผู้ใดอยากหยิบเสื้อหยิบผ้ามาได้เด้อร้าน อ่าเพิ่นชื่ออารุณแม่นบ่แม่นอยู่บ่
โดย
นะครับนี่ผมอ่านคือสิถืออยู่ดอกคือผมพยายาม อ่านกำลังอ่านคล่องแล้วภาษาลาวอยู่นี่ <laughs> อันนี้ครับเป็นตัดเย็บอยู่นี่แหละครับอยู่ตลาดหลักแปดนี่แหละนี่ครับ ว่าสิเป็นเปลี่ยนซิปตัดขาส่งหรือว่าสิ ตัดเบิดเป็นชุดเลยก็ได้นะครับมาเลยครับนี่
โดย
เป็นบริการตัดเย็บนะครับเสื้อผ้า อ่า ผ้ากางเกง ดีๆอยากให้มันขาดก็มาให้เราตัดให้ก็ได้ครับให้มันเป็นกางเกงขาดก็ได้ <laughs> ตามแฟชั่นเอ้าเหมือนเราเลี้ยงนกความทั้งหนาแล้วนี่ อ่ะให้โชคๆกันมาเด้อไปค่ะเอ้ยนะครับอ่ะเฮาก็สิเดินทางออกไปแล้วครับบัดนี้ออกจากตลาดหลักแปดไปแล้วครับกับประมาณนี้นะครับ ตลาดหลักแปดแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับครับประมาณนี้นะครับผู้ใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะเข้ามาได้นะครับ ทางสิไปเซโนนะครับ ออกจากสะหวันนะเขตมาประมาณแปดกิโลนะครับ ทางสิไปเซโนนะครับ มีอาหารการกินหลายอันหลายอย่างขายนะครับนี่
ขอบคุณนะคะ
นี่ข้าวปุ้นนะคะนี่ครับนี่ถุงละจักพันละแม่ค้า
ตรงละสิบห้าพันสุดละสิบห้าพัน
สิบห้าพันปุ่นสิบละสิบห้าพันนี่เด้อครับเด้อผู้ใดมากกับมาอุดหนุนเล่าเนี่ย
มีต่ำอยู่แน่นี่
นี่
มาซื้อซอยแน่ไปไกลไปไกลมาทางตลาด
ซื้อซอยแล้วแน่นี่
ตำมีตำหยังบ่มีบ่
รักแปดนะมา
ลูกสาวลูกสาวเราผู้งามเลยนี่แม่นบ่โอ้ยเป็นลูกสาวผู้งามเลยลูกสาวซื้อหยังล่ะนี่
ซื้อนางน้อย
ซื้อนางน้อยเอ้าผู้หนึ่งว่าซื้อป๋าผู้หนึ่งว่าซื้อนางน้อย
ซื้อซื้อแท้บอสเอิ้นละนางน้อยซื้อในเฟซละป้า
ปลาตีโอ้ซื้อเป็ดแล้วซื้อปลานี่เด้อผู้บ่าวไทยเด้อเห็นแล้วนี่สาวปลานี่ผู้จบผู้งามเด้ออยู่ทางเข้าตลาดหลักแปดนี่เพิ่นขายข้าวปุ้นนี่ขายขนมเส้นอยู่นี่นี่ยำแม่เพิ่นนี่เอาเอาให้โชคให้หมานเด้อปีใหม่ให้ขายได้ดีเด้อครับผมอ่ะให้ขายมันหมานให้โชคมันหมานเด้ออ่ะไปกันเด้อสาวปลาเอ้ย
ได้ป้า
ครับสาวหยังสาวทั้งนั้นก็มีนั่งอยู่
อาอาอาแปง
หาเพิ่นบ่ว่าผู้สาวฮะขายไก่อยู่ข้างในพุ่นโอ้อันนี้ห้านเอื้ออันนี้โอ้อันนี้ห้านเอื้อยเพิ่นโอ้น่ะขายขายของกินอาหารสำเร็จรูปเด้อต้องมาทางนี้นะครับนี่ทั้งน้องหยังนี่ฮะน้องหยังน้องเมียนเมียนอ๋อน้องเมียนแบบนี้
โดย
โอ้ซื้อเมียนเนาะนี่ครับเราขายเนื้อทอดเนื้อแห้งปิ้งใส่กรอก <laughs> อาหารสำเร็จรูปปิ้งตับแจ่วบองมีนะครับนี่ครับทั้งน้องเมียนนี่ <laughs> เอาเอาส่งมันมาเด้อขายขายดีๆเด้ออ่านี่ครับนี่ครับอยู่ทางเข้าตลาดหลักแปดนี่แหละครับนี่ครับนี่ครับอยู่ติดถนนสายสิไปซีโน่นะครับนี่ครับทั้งนี้โอ้ก็ย่างเนื้อหมูใส่หมูเป็นตะแซ่บแบบนี้ครับทั้งนี้ก็ได้
แกมกับแกม
อืมนี่ครับอยู่ทางเข้านี่ครับมาได้ครับที่ตลาดหลักแปดแขวงสะหวันนะเขตนะครับเอ่อเมืองไกรสอนพรหมวิหารนี่แหละครับทั้งนี้แม่ค้าก็กำลังกุมดึงมัดจองขนมมาอยู่ล่มเสียวของเราไป <laughs> อ่ะครับ ปิ้งปลาใหม่ๆหน่อยคันว่าปิ้งใหม่ๆมันก็จะกินได้ ปิ้ง
ปิ้งปลาใหม่ๆฮ้อนๆจ้า
เออปิ้งใหม่ๆแต่ตอน <laughs>
ตำมะกัวให้
ภาษาย่อเขาจะว่าปิ้งใหม่ๆว้ายคันใหม่บ่กินได้วะ <laughs> แม่ค้าแล้วตำบักตัวตำบักฮุง อะ ให้โชคๆกันมาได้ขายได้ดีเด้อแม่ค้าเอ้ยเออทั้งนี้ก็มันก็ตำบักฮุงคือกันนะครับขาย ปิ้งไก่ตำบักฮุงทั้งปีก็ได้ อะ อืมเป็นตาแซ่บของเราอยู่ดอกมีทั้งปิ้งเนื้อหมูครับ อาหารสำเร็จรูปต้องมาฟังทั้งนี้นะครับนี่ครับ มีหลายอันหลายอย่างนะครับ อืม แม่ค้าก็ยืนค้ำกระติบเข่าไว้อยู่ <laughs> อ่ะเป็นจังไดแม่ค้าหมานบ่โชคหมานดีบ่ขายดีบ่
บ่มานมื้อนี้
บ่หมานมื้อนี้บ่อ่าเดี๋ยวก็หมานดอกใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวคนก็มาหลายดอกอ่ะโชคให้หมานมีการสแกนจ่ายพร้อมนะครับเด้อผู้ใดบ่ถือเงินสดมาอ่า อ่ะ ทั้งพี่กับปิ้งนะครับ ปิ้งทุกอย่าง <laughs> ปิ้งเองเอ็นบ่
มีเอ็นมีหัวใจ
อืมนี่ครับอาหารสำเร็จรูปแล้วกับซุปหน่อไม้ซุปมะเขือมะแข้งมีเบิดละนี่ สมพัง มาทางนี้ครับ ปิ้งปลาก็ได้ปิ้งฮอตเออใส่กรอกก็ได้ ทางนี้ ทางเข้าตลาดหลักแปดนะครับ อ่า นี่ครับ ผู้ใดมาเมืองสะหวันนะเขตกับมาแวะได้นะครับทางสิไปเซโนนะครับ ออกจากสะหวันนะเขตมาแปดกิโลนะครับ เป็นตลาดหลักแปดพันมา ทางนี้ก็ มันหยังอันนี้สมหยังอันนี้ไหมค่ะ
สมปลาตองจ้า
ส้มปลาตอง
แล้วก็ทอดขาไก่จ้ะ
ครับผม ทอดขาไก่เอา มาได้เด้อผู้ใดมาสิไปทางเซโนนะครับมาแวะได้นะครับตลาดหลักแปดนี่ครับ อยู่ติดถนนนี่ครับเส้น สะหวันนะเขตสิไปเซโนนะครับ อ่า ทางนี้ก็เป็นบ่แม่นอาหารหรอกครับแต่ว่าเป็นของหวานทางนี้ <laughs> ผู้สาวเพิ่นขายของหวาน เอามาอุดหนุนเพิ่นเด้ออยู่ทางเขา อยู่ทางตลาดหลักแปดนี่ละ <laughs> ขนมเราเป็นตาเสียอยู่หลายหลายอย่างอยู่ อยากเอาสแกนจ่ายก็ได้เรามีให้สแกนจ่ายบ่มีเงินสดก็ได้บ่แม่ค้าแม่นบ่
แม่
เออแม่ค้าผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวทั้งสองบ่
แม่นผู้สาว
ว้ายเขาสร้างว่าแต่นอบัดนี้นอ ก็ไปตา สะออนแท้นอบัดนี้นอ อ้าวนี่ครับมาเด้อหนุ่มไทยผู้ใดมาเที่ยว ก็มาแวะได้เด้ออยู่ทางเข้าตลาดหลักแปดนี่ครับ ผู้สาวขายของหวานนะครับ ค่าดองแม่เฒ่าเอ้ยค่าดองลูกสาวแม่เฒ่าเพิ่นเสียได้เท่าใดก็
แม่เฒ่าเสียเอาค่าดองหาสิบล้าน
ห้าสิบล้านแล้วก็
คำห้าบาท
คำห้าบาท
งัวเป็นงัวตาย
งัวเป็นงัวตายอีก
ควายดองอีกตัวหนึ่ง
ควาย ควายควายดอง
ควาย แมนควายมากินดองอีกตัวหนึ่ง
ควาย ควายมากินดองอีกตัวหนึ่ง
แมน
บาทเนี่ยใช่ละลูกสาวนั่น
อันนี้ลูกสาว
ลุกขึ้นมาเห็นหน้าแม่
สามสาวเลือกเอา
สามเลยบ่
แมน
อ่า
ต้องเลือกเอาผู้ใดผู้หนึ่ง
แม่นทั้งสามคนเลยบ่
แมน
อ่าเราได้แต่ลูกสาวผู้งามเด้อครับนี่ครับ
โอ้งามแล้ว
หนุ่มไทยเด้อเบิ่งเด้อเด้อเราขาย
พ่อเฒ่าแม่เฒ่างามเด้
เราขายกับข้าวอยู่ทางเขาตลาดหลักแปดนี่ ลูกสาวเรามีแต่ผู้งามหมดครับสามคนพุ่นน่ะ มารถตามค่าดองก็ตามที่เราเว้าหั่นละ เตรียมเงินมาไว้หลายๆ เอาให้ส่งๆมันหมานได้แม่เด้อ
ขอบใจขอบใจ
ครับผมขอบใจได้หลายครับผมที่ให้สัมภาษณ์ขอบใจได้หลายเอาไปก่อนบ้านนี่เดี๋ยวสิ บอก เอฟ ซี หนุ่มไทยให้มา ใช้บริการให้มาเที่ยวพี่ ตลาดหลักแปด เมืองสะหวันนะเขตพี่นะครับทางสิไปเซโนนะครับ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศ ตลาดหลักแปดนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะพาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เขาไปชมเมืองตลาดทางในแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางนอกนะครับ ทางสิไปเซโนนะครับนี่ครับ อ่าสำหรับท่านใดที่เขามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับจากนี้เขาก็สิ เดินทางกลับไทยแล้วครับบัดนี้เสียรถข้าม สะพานข้ามฝั่งไปละบัดนี้ครับ อ่ามาหลายคืนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวหลังปีใหม่นะครับ จังสิมาเที่ยวใหม่นะครับ มารีวิวสิไปเมืองใดอีกก็คอยติดตามชมนะครับ อ่าสำหรับทีมงานผมคนล่าฝัน ชาแนล นะครับ อ่ะ เอาก็สิเดินทาง กลับแล้วครับบัดนี้ เอารถเฮาข้ามฝั่งไปเมืองไทยพุ่นละบัดนี้